ดีเจ้า วันนี้จะมาจวนทอดผักละใส่ไข่หรือไข่ทอดชะอมพี่น้อง นี่ ตั้งแล้ว ตั้งกระทะแล้วจ้าพี่น้อง ตั้งกระทะแล้วนะจ๊ะ ตั้งกระทะแล้วจ้านะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูนะ ให้ดูพี่น้อง ให้ดูเด้อ บ้านป้าโมกจะเรียกว่า ทอดผักละใส่ไข่พี่น้อง ทอด ก็คือชะอมทอดไข่นี่แหละ ภาษาไทยก็คือชะอมทอดไข่ครับผมนะครับ พี่น้อง พี่น้องนี่ ปรุงก็แล้วแต่พี่น้องเว้ย ปรุงแล้วแต่พี่น้องชอบนะ จะชอบปรุงแบบไหนก็ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ นี่จะใส่ซุปนิดหน่อยค่ะพี่น้องนะ ใส่ซุปนิดหน่อย เดี๋ยวป้าโมกจะเอาลงกระทะเลยนะคะ กระทะเลยนะจ๊ะ ลงกระทะไม่พูดไม่จาอะไรเลยพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวป้าโมกให้ดูนะจ๊ะ นี่จะเป็นแบบนี้พี่น้อง ก็คือว่าเอาน้ำมันไม่เยอะพี่น้อง น้ำมันไม่เยอะ น้ำมันไม่เยอะ เดี๋ยวให้ดูยาวๆเลยพี่น้อง ให้ดูยาวๆนะคะ คือชะอมทอดไข่หรือผักละทอดไข่พี่น้อง ชะอมทอดไข่หรือผักละทอดไข่นะคะ ผักละพี่น้อง <laughs> ผักละ อีหลอ ผักละพี่น้อง ก็คือชะอมนั่นแหละพี่น้อง นะ ทางเชียงใหม่เนี่ยก็จะทำผักละ ผักละ แก๋งผักละเจ้า ผักละทอดใส่ไข่เนอะ กับน้ำพริกกะปิไงพี่น้อง นะ อันนี้ก็จะกับน้ำพริกกะปิพี่น้อง วันนี้แม่เจ้านี่มีน้ำพริกกะปิพี่น้อง ก็จะมาทำ อันนี้ถ่ายให้พี่น้องผ่อหน่อย ป้าโมกทอดไข่ ทอดไข่ใส่ผักละนะพี่น้องผ่อหน่อยนะเจ้า ป้าโมกก็จะตำกระเทียมใส่หน่อยพี่น้อง ตำกระเทียมสูนนะจ๊ะพี่น้อง สูนในนี้แหละ สูนในไอ้ตรงไอ้ผักละนี่แหละพี่น้อง เอาสูน สูนแล้วตีตีไปด้วยกันพี่น้อง ใส่กั๋นคาว <laughs> ใส่กั๋นคาวนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวดูกำนะว่าเป๋นได พ่อป้าโมกจะกลับก่อนนะ เห็นละ เห็นละ เริ่มงามแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มงามแล้วนะเนี่ย นี่ สีงามแล้วเจ้า สีงามละ มันฮ้องว่าสีงามละ <laughs> สีงาม เดี๋ยวผ่อกั๋นนะจ๊ะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็จะตำน้ำพริกกะปิพี่น้อง จอผักกาดใส่น้ำอ้อย จอผักกาดใส่น้ำอ้อย นี่ก็จอตวย วันนี้ของกิ๋นเมืองๆ เจ้า บ่ฮู้ว่าจะได้ถ่ายคลิปหื้อก่อนะ ผักกาดจอใส่น้ำอ้อยเนี่ย เดี๋ยวป้าโมกจะไปธุระนอกบ้านนะเจ้า เดี๋ยวท่านนี้เสร็จจะไปธุระนอกบ้าน เดี๋ยวทอดนี่เสร็จจะไปธุระนอกบ้าน ก็บ่ฮู้จะได้ถ่ายก่อ ถ่ายคลิป เพราะว่าเกยทำอยู่แล้วเนาะ จอผักกาดใส่น้ำอ้อยเกยทำมาแล้ว วันนี้คงจะบ่ทำมาอั้นน่ะ เดี๋ยวเปื้อนๆ จะเบื่อเอา นะ เปื้อนๆ จะเบื่อว่าทอด ถ้าอย่าบ่อยไปล้ำบ่เหลือ <laughs> นะ อ่ะ เอางี้ดีกว่า ผ่อก็ทอดไข่ก่อนนะ เดี๋ยวป้าโมกจะหื้อผ่อก่อนว่า เป๋นไดพ่องนะ มาทอดเป๋นแผ่นดีกว่า อย่าให้พี่น้องง่ายเดี๋ยวก่อน นี่เห็นเปล่า ก็งามอยู่พี่น้อง งามอยู่ งามอยู่นะคะ คือว่าบ่ต้องเอาแห้มนักพี่น้อง แห้มนักมันจะบ่ลำ มันแห้งเกิกเดิกอะ ฮู้จักกำว่าแห้งเกิกเดิกเนาะ แห้งเกิกเดิกอะเจ้าพี่น้อง ต้องสักกำสักกำ แห้งเกิกเดิกจะบ่ลำพี่น้อง มันแข็งอะ มันแข็ง กิ๋นก็จะบ่ลำด้วยพี่น้อง กิ๋นก็จะบ่ลำ เดี๋ยวป้าโมกจะเอาออกเลยนะเจ้าพี่น้อง ได้ตี้ได้ตางแล้ว ได้ตี้ได้ตางแล้วนะเจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาออกเลยนะเจ้า เดี๋ยวจะเอาออกเลยเนาะ อันเดี๋ยวจะแห้งลงไปพี่น้อง เดี๋ยวจะแห้งลงไปเนอะ เดี๋ยวจะแห้งลงไปนะเจ้า เดี๋ยวจะแห้งลงไป ว้าว เดี๋ยวจะหื้อผ่อนะเจ้าว่างามก่อนะเจ้า นี่นะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวหื้อผ่อกำนะเจ้า พี่น้อง หื้อผ่อกำเน่อ นี่ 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 พี่น้อง นี่ นี่ คือชะอมทอดไข่พี่น้อง จวนกิ๋นเน่อ น้ำพริกกะปิวันเนี้ย ชะอมทอดไข่หรือไข่ทอดชะอมนะคะพี่น้อง ไข่ทอดชะอมหรือชะอมทอดไข่ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ชวนกินค่ะ ชวนกินเน่อ ชวนกินจ้า